เนื้อปลากายขูดมานะครับนี่ซื้อมาแบบนี้ เดี๋ยวก็จะมาปรุงรสโขลกให้เหนียวเด้งเสร็จแล้วเราก็เอามาทำลูกชิ้น กระเทียม พริกไทย รากผักชี โขลกให้แหลกเลยนี่นะครับเนื้อปลากายขูดแล้วใส่ไป โขลกต่อ น้ำเปล่านะครับอันนี้ก็เกลือ ละลายให้เข้ากัน น้ำผสมเกลือนี่ก็ ค่อยๆใส่นะครับ เสร็จแล้วก็ ค่อยๆโขลกนวดต่อไป ใส่ไหม นี้เราก็ใส่น้ำหมดแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมานวดต่อนะครับ เพราะว่าตำเนี่ยครกไม่ไหวครับเหนียวเกิน นี่นะครับเหนียวเด้งเลย ใช้ได้แล้ว พอเลย พอ ลวกลูกชิ้นนี่ก็ขออนุญาตใช้มือเปล่านะครับปั้นเลยนะครับปั้นแล้วก็ หย่อนใส่ไปเลยอย่างนี้นะครับ ใส่ไป ชิ้นของเรานี่ก็ลอยขึ้นมาแล้วนะครับก็ใช้ได้แล้ว เราก็ตักขึ้น พักใส่น้ำเย็นนะครับน็อกไว้ก่อน หัวกะทิ ใส่ไปทั้งหมดนะครับเดี๋ยวใส่ตอนจบอีก อันนี้หัวกะทิของเรานี่ก็นี่นะครับแตกมันแล้วก็จะใส่ น้ำพริกแกงเขียวหวานลงไป ผัดต่อ นี่นะครับเดือดแตกมัน แบบนี้นะครับขึ้นเงาๆแบบนี้เลย กระชาย ใบมะกรูดฉีก อีกไป พริกชี้ฟ้าแดง มะเขือนะครับ โอ้กลิ่นหอมมาก ตัดต่อ น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ ลูกชิ้นปลา ใส่ไป ผัดกัน หางกะทิ สุกได้ที่ดีแล้วก็จะเพิ่มความเข้มข้นด้วยหัวกะทิอีกนะครับ แล้วก็สุดท้ายโหระพาใส่ไป แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากรายพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ นี่นะครับลูกชิ้นปลากรายแบบเหนียวเด้งกันเลยนะครับ แกงเขียวหวานหอมอร่อย แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากรายขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ นี่ก็กินกับ ขนมจีนนะครับ ตักใส่เรียบร้อยแล้ว นี่ ลองกินกับเส้นนะครับ ได้ดูดถึงใจ น้ำแกงเนี่ยเข้มข้นเลย กินไปกินมาตอนแรกว่าเหมือนไม่เผ็ดนะครับตอนนี้ก็ เริ่มเผ็ดแล้วแกงเขียวหวานนี่ก็ ไม่ใช่ว่าหวานนะครับก็คือแกงทั่วไปแกงกะทิทั่วไปนะครับแต่ว่าสีเขียวเขาก็ไม่รู้จะเรียกแกงเขียวไงครับก็เลยเรียกแกงเขียวหวาน แต่ตอนทำนี่ก็ไม่ต้องปรุงหวานมากนะครับอร่อย
เป็นไงครับเป็นไงครับ